สวัสดีจ้า วันนี้มาหาเห็ดนำกันเด้อจ้า นี่จ้าพี่น้อง อีหล่าซูมมา ซูมมา ย่างเข้ามาใกล้ๆ เห็นบ่ พี่น้อง พี่ โอ้ เด็กมือกล้องยังสมังเลย มาอีหล่านำมา นำมา พี่น้อง เคลียร์ไว้ค่ะพี่น้องเลยเนี่ย นี่ เออ โอ้ พี่ พี่ โอ้ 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 เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ อีกจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่ง ซูมมาเลยล่ะ ซูมมาเลย เออ มีเอฟซีถามว่าหน้าฮ้อนคือมีเห็ด ก็ช่วงเดือนเมษาวันที่ 1 จ้ะพี่น้อง ที่ว่าพายุเข้าฝนตก แล้วก็หนาวหนาว ช่วงนั้นฝนตกแฮงจ้ะพี่น้อง แล้วฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น บัดทีนี้มันฮ้อนเนาะ พอแต่ฮ้อนเห็ดก็ออกจ้ะพี่น้อง ที่จริงอันชาวบ้านเพิ่นมาเก็บก่อนสาวารีจ้ะ เพิ่นได้คนละกะต่า อันนี้มาเก็บนำฮอยเพิ่นจ้ะ ฮอยเก่าเพิ่น ก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าป่ามันใหญ่ เพิ่นก็หาบ่ทันได้ทั่วจ้ะ เหลือตาเพิ่นจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ความแซ่บมันคล้ายๆเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง เอิ้นว่าเห็ดยูคา ปาด อันนี้ พี่น้อง จุ่มเดียว พี่น้อง สะออนหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเคลียร์หาเห็ดเผิ่ง เมื่อวานเขาเจ้าได้เห็ดเผิ่งเต็มกะต่า สองคนก็สองกะต่าพี่น้อง
นี่
ก็มาลุ้นกันเนาะว่า สาวารีสิได้เห็ดเผิ่งสมใจอยากบ่
พู้นพี่น้อง โชคดีรับวันสงกรานต์จ้า พ้อเห็ดเนี่ยถือว่าโชคดีเลยพี่น้อง เหลือตาเขาพี่น้อง เห็ดเผิ่ง นี่ เหลือตาเขาตัวนี้ ก็ยังดีเนาะสิได้ พ้อไข่ปลา แต่บ่เอาดอก ไว้นี่แหละ ไข่ไก่ป่า สมใจอยากพี่น้อง อยากกินเห็ดเผิ่งขม สมใจอยาก บื้อ ฮอยเขี่ยพี่น้อง เขี่ยจนแปดแอดแลด <laughs> อันนี้เห็ดตับควายจ้ะพี่น้อง เห็ดตับควายนี่คือว่าป้องกันมะเร็ง เดี๋ยวเราต้องไปต้มให้มันสุกก่อนแล้วเราก็ไปผัด ผัดกะเพราหรือว่าลาบก็ได้ เห็ดตับควาย นี่ ทั้งประเทศลาวเขากินนี่พี่น้อง เคยเห็นอยู่ อันนี้ก็กินทุกปี อันนี้ใหญ่มาก ได้กินเห็ดเผิ่งสมใจแล้วพี่น้องเอ้ย บื้ยเพิ่นออก นี่นะ จะบูจิวิ มันติดกันแล้วนี่ แกงแถบปื๊ด เอาใส่กะต่าป้าได้เป็นหยังจักอัน ฮี หาเพื่อนได้เด้อทั้งนั้นน่ะ <laughs> มาหาเห็ดนำกันจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะตัดขานำ เออ โอเค เก่งมาก เออ โอ้ คักจัง <laughs> อ้อยเด้ออ้อย แน่ ให้ถ่ายรูปของเขาก่อนมาดีแหละ ปาดตีนพร้อม ค่อยๆ แงะ ค่อยๆ แงะ ปาดตีนพร้อม โอเค นี่ เออ โอ้ พี่ พี่ โอ้ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ อีกจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่ง ซูมมาเลยล่ะ ซูมมาเลย เออ พี่น้องพาเบิ่งเห็ดแต่ละกะต่ากะต่า จ้าพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า หาเห็ดเต็มกะต่าแล้วก็ขอกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า ขอบคุณจ้า